สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับผม มื้อนี้ก็ มาพ้อกับช่องเกษมกรป่วยอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งถนนหมายเลขสองสี่ครับผมช่วงอัน สี่แยกหัวช้างไปอันสี่แยกการช่างนะครับผม ของ เชื่อมต่อระหว่างสามอำเภอนะครับช่วงนี้ครับมีอำเภอ อำเภอไพรบึงนะครับผมอำเภอขุนหาญแล้วก็ อำเภอกันทรลักษ์นะครับผมสามอำเภอนะครับผมเส้นทางเส้นนี้ครับช่วงนี้นะ นี่ก็คำขายเป็นโรงเรียนนะครับผมโรงเรียนกุชอนครับ แต่เสื้ออย่างน้องพี่น้องนะครับ แต่เส้นนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผมเส้น หรือว่าเส้นหลักของภาคอีสานตอนล่างก็ว่าได้ครับผมเส้นสำคัญอีกเส้นหนึ่งนะครับผม ที่ใส่เชื่อมสามสี่หาจังหวัดนะครับผม มีโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษแล้วก็ อุบลนะครับผม เออ ครับผมนี่ก็ เป็นถนนที่ที่ว่ามัน ให้ นั่นอยู่ครับผมคือถนนเส้นนี้ที่ว่าเป็นถนนที่เป็นถนน สายหลักนะครับผม เพราะว่า ถ้าเข้าอุบลนี่ก็จะมาเส้นนี้ได้แล้วก็มันจะมีไปทางเดชได้นะครับผม เดชน้ำยืนนะครับผมทางนี้ครับผม เดชน้ำยืนบุญทลิกนาฉลวย น้ำคุณนะครับผมมาทางนี้ได้ด้วยกันนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นเขตบ้านห้องนะครับผม อันนี้เป็นช่วงต่อที่สิ้นสุดระหว่างอำเภอ ไพรบึงกับอำเภอขุนหาญนะครับผมพอข้ามคลองไปทางพุ่นจะเป็น เขตของอำเภอขุนหาญครับผม นี่ครับ อันนี้ข้ามเขตมาแล้วอันนี้เป็นเข้าเขตอำเภอขุนหาญแล้วครับผมเมื่อกี้อยู่อำเภอไพรบึงนะครับผมเนาะ นี่ครับถนนสองสี่ที่ สร้างเสร็จเมื่อสองสามปีที่แล้วครับแม่นบ่คนแน่ใจนะ ประมาณสองถึงสามปีที่แล้วพี่น้อง เสร็จเลยครับ ทางขวามือนี่แหละครับผมที่ซีฮอดเนี่ยก็คือ เส้นทางลัดที่สีออกไปถนนหมายเลขสองหนึ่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 งได้ครับผมเส้นขุนหาญศรีสะเกษนะครับผม กลับไปกลับยูเทิร์นมาครับผมก็เข้าตรงนี้นะครับผม จะเป็นเส้นลัดเข้าไปขุนหาญครับผม อันนี้เป็นน้ำห้วยท่านะครับผม ซึ่งเป็นน้ำที่ไหลออกมาจาก เขื่อนห้วยท่าหรือเขื่อน อันตะแบงนะครับผมห้วยตะแบงแล้วก็มาทางอันน้ำตกห้วยจันทร์ก็จะมารวมอยู่จุดนี้เป็น แม่น้ำสายหลักไปเลยครับผมแถวนี้ก็คือเป็นจุดศูนย์รวมของน้ำครับผม จริงว่าเขื่อนบุญเลยได้ดู นู่นแน่มันพูดมาฟังเสียงเลยแสดงลิจริง
เราไม่ได้ไหน
เราให้ไปอลิอลิแต่เนี่ยจริงทั่วหมดเลยตอนนี้ ถ้าทำเลย ห้วยท่านะครับผมมาร่วมครับผม อันนี้เป็น บ้านกรามนะครับผมกรามกามหมดกราม ออกเสียงไม่ชัดผมขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องครับผม
กลาง
อันนี้เป็นตะกอนมันสีมีสี่แยกขามตรงนี้เลยนะครับผมเป็นขามเป็นสี่แยกเลยครับผม แต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยหรืออย่างก็เลยกรมทางหลวงก็เลย ปิดบ่ให้ขามไปให้ยูเทิร์น ยูเทิร์นเอาครับมันปลอดภัยกว่านะครับผมเนาะ เส้นนี้ก็จะเข้าไปทางอำเภอขุนหาญได้กันครับขวามือเลยครับผม เข้าไปทางบ้านนั่นโพวงทางพุ่นนะครับผมโพวงกมันนะครับผมทางพุ่นครับผม กสิออกสี่แยกมันป่านะครับเส้นนี้ครับ นี่แหละครับผมเส้นนี้ก็จะมี ทั้งสวนยางสวนทุเรียนครับริมริมทางใหญ่นะครับผม ปนกันไปนะทุเรียนเงาะสตอมูนี่มีหมดแล้วพี่น้อง สื่อ นี่ครับผม โอ้โห ทางนี้ก็สิลงก็สิมีเนินตรงนี้นะครับผมแต่ก่อนต้นไม้แถวนี้หลายแห้งครับผม พอทางหลวงเหตุทางก็เลยต้นไม้ก็เลยหายไป ทางขวามือต้นไม้เต็มครับผมถือว่า เอาให้เป็นดงป่าเลยครับเย็นช่วงขับรถมาใช่ แต่ช่วงหน้าฝนก็อาจจะอันตรายนิดนึงเพราะว่าต้นไม้มันสิล้มทับมานะครับผม แต่ตอนนี้ออกแล้วก็คือว่าถนนโล่งปลอดภัยหลายแล้วครับผม ขึ้นเนินนี่ก็ขวามือก็เป็นบ้านตามืนนะครับผม บ้านตามืนนะครับผมตามืนสิเข่ากับตรงนี้นะครับผม เขานี่ก็ได้หรือสิไปเข่าทางบ้าน อันสันยังบ้านอย่างนั้นนะสันติสุขหรืออย่างไรบ่แน่ใจนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งป้ายก่อน นี่แหละครับเป็นถนนสองสี่นะครับผม เป็นถนนที่มีสี่เลนตลอด ตั้งแต่โคราชไปฮอดอำเภอเดชเลยครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าสองสี่มันตัด มุมนั่นก็เรียกเอิ้นสองสี่บ่ไม่แน่ใจ อ๋อเป็นบ้านโน่นสันติสุขนะครับผมเนี่ยครับผม อันนี้คือบ้านโน่นสันติสุขนะครับผม ออกไปทางบ้านตามือนี่ก็ได้เข้าตามือตามือก็เข้ามาทางนี้ได้คือกันนะครับผม สายเมืองนาก็เป็นสิเป็นโน่นปัญญานะครับผมบ้านโน่นปัญญานะครับผม บ้านโนนปัญญานะครับผมบ้านโนนปัญญาบ้านหนองใหญ่บ้านซับสมงสีเขาเส้นนี้นะครับผม แต่จะมีโรงนมจีนอยู่ในนะครับผม โรงนมเส้นอะไรพี่น้องโรงงานเห็นนมเส้นนะครับผมแล้วก็ทาง ขวามือเนี่ยสิไป ผู้ฝ้ายครับผมบ้านหนองจิกบ้านอย่างในหลายๆบ้านหรอผมจำไม่ได้หมดทุกบ้านนะครับ บ้านผู้ฝ่ายเออ <laughs> เข้าไปผู้ฝ่ายได้ครับผมแต่ตอนนี้นะผู้ฝ่ายน่าจะปิดนะครับผม แต่บรรยากาศเย็นครับผมเขาตอนนี้ก็เริ่มเขียวแล้วครับ อันนี้เป็นเขตของอำเภอขุนหาญอยู่นะครับผม อันนี้เป็นขวามือเนี่ยเป็นบ้านคลองคำนะครับผม เป็นบ้านคลองคำของผม อยู่ตำบลผู้ผู้ฝ้ายด้วยครับผมตรงนี้ครับ คลองคำครับผม ซ้ายมือเนี่ยสิบ้านเป็นบ้านผู้ท้องครับผม มันจะมีอยู่สองหมู่บ้านนะครับผมอยู่นี่นี่เป็นบ้านผู้ท้องตะวันออกกับผู้ท้องตะวันตกนะครับผม ตามที่ผมได้ยินมานะแต่ว่าไม่ชัดเจนนะครับพี่น้องครับผู้ใดมีอันนั้นก็ แนะนำในเฮ้ย ติเตียนได้เด้อครับผมผมก็คอมเมนต์มาบอกในว่าแมนถือหรือบ่ถือครับผม เป็นผู้ท้องตะวันออกกับผู้ท้องตะวันตกนะครับผม ชอบครับพี่น้อง ข้างหน้านะครับผมขวามือเนี่ยจะเป็นบ้านพุทธนาแก้วครับผม เป็น บ้านพุทธนาแก้วครับนี่เห็นปะ นี่นะครับผมขวามือนี่ครับผมพุทธนาแก้วครับ มันจะมีทางเข่าสองทางครับพี่น้อง ด้านอันนั้นกับอันนั้นนะครับผม บ้านพุทธนาแก้วนี่ทางเข้ามื่อนี่จะมีมีอีกมองนึงนะครับผม แล้วก็บ้านจำนั่นจำนั่นจำจำนั่นนี่แหละผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงถือว่าอยู่ซ้ายมือเมื่อกี้นะครับผม นี่นะครับผม เดินทางไปเรื่อยๆตามเส้นทางนะครับผมก็คือ เส้นนี้ก็ถือว่า ช่วงนี้รถก็ห่างอยู่ครับผม อันนี้ก็น่าที่สิ้นสุดเขตนะของ อำเภอขุนหาญแล้วนะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็สิเขาเพนอำเภอกันทรลังนะครับผม อันนี้เป็นบ้านหนองท่านะครับผม ของอำเภอกันทรลังนะครับผมอันนี้เข้าเขตกันทรลังแล้วครับผมจุดนี้ครับ บ้านหนองท่าครับผม กา นะครับ เส้นนี้ครับ แต่ตรงกลางเนี่ยต้นไม้ก็สิรกนิดนึงนะพี่น้อง กรมทางหลวงต้องมาดูแล อันนี้เป็น บ้านโนนสูงครับผมทางซ้ายมือนะครับผม บ้านโนนสูง เส้นทางเส้นนี้ก็ถือว่างามหลายนะครับผม เพราะว่าขี่มากกับว่าท่านได้เป็นหลุมเป็นบ่อปานไหนครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วข้างหน้าซ้ายมือนี่สิเป็น นั่นนะครับผมมันจะมีตลาดโคกระบือนะครับผม ตลาดนัดโคกระบือครับผม อยู่ซ้ายมือครับ อยู่ติดกับอันป้อมตำรวจแล้วครับผม หรือว่าจุดพักรถของอันนั้นครับผม นี่ครับ เป็น จุดพักรถหรือจุดอันสายตรงตรวจนะครับผมของตำรวจนะครับผม นี่ครับนี่สายมือมึงนี่นะครับผมเป็นอัน เป็นอันนั้นนะครับผมตลาดโคกระบือนะครับผมตลาดนั่นนะครับผม ขวามือไปนะเป็นของไปศรีสะเกษนะครับผมซ้ายมือเนี่ยไปกันทะลักกันทะลักตรงไปไปเดชนะครับผมโอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเทสวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม